ที่เราถ่ายให้เอาไปลง ขอบคุณน้องเพิร์ดนะจ๊ะ อยากจะบอกว่าน้องเพิร์ดน่ารักมาก เป็นน้องที่น่ารักมากๆ ตอนแรกที่เจอก็ แอบคิดว่าน้องเพิร์ดน่าจะแบบ เจ้าพวก bad boy เจ้าเด็ก bad boy แต่จริงๆพอรู้จักแล้ว มันเป็นคนที่ไม่ได้ bad boy นะมันน่ารักอะ แต่ด้วยรูปทรงแบบ character ข้างนอกมันดูแบบ มันเท่เกินอะ มันแบบดิบๆเท่ๆอะมันเลยแบบ พอคุยจริงๆแล้ว ก็เป็นเด็กกวนๆคนหนึ่งน่ารักน่ารัก แล้วพอเห็นคู่กับ น้องซานต้าก็น่ารักเหมือนกัน เห็นเขาเล่นกันอะไรกัน เราเองเราเห็นแล้วเรายังยิ้มเลย น่ารักดีสองคนนั้น <coughs> ไหนใครที่ยังไม่ทันไลฟ์ก็คือ ตามเพื่อนมาเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้วนะคะ เพราะว่า จะอาบน้ำอยากนอนแล้ว วันนี้คือเมื่อกี้กินข้าวไป กินน้ำพริกปลาทู กินผักไปกินไปสักพัก ตอนแรกจะออกไป ใช่ช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะ ช่วงนี้ไปตีแบด ก็คือ จะออกไปตีแบดแล้วสักพัก หลับ อยู่คาเครื่องนวด แล้วสักพักป้าก็เดินมาแบบมาสะกิดบอกว่าเอ้ยไปตีแบดไหม นี่ก็แบบหลับแล้วก็ตื่นมาอ๋อไม่ออกไม่ไหว ง่วง เหมือนวันนี้มันตั้งแต่เช้าง่วงแบบ เป็นแบบนี้มาหลายวันแล้ว ตกเย็นแล้วแบบ กินเสร็จแล้วแบบ ทุ่มสองทุ่มเริ่มง่วงหลับปอกเลย <coughs> ขอเท่ได้ปะอยากเท่อะไม่เอาน่ารักได้ปะ อยากเท่อะ <laughs> คืออาทิตย์เนี้ย รู้สึกว่า ยังไม่ได้วิ่งเลย ยังไม่ได้วิ่งเพราะทุกอาทิตย์เราจะวิ่ง ประมาณ 2 ถึง 3 ครั้งต่ออาทิตย์ ก็คือวิ่งทีหนึ่งเราวิ่งจับเวลาแบบ 40 นาที 8 โล 8 โลนิดๆ แต่หลังๆแบบเริ่มแต่ก่อนวิ่งได้ แต่เดี๋ยวนี้แบบ ไม่ไหวแล้ว เริ่มขี้เกียจ แต่ก็ต้องฝืนตัวเอง รู้สึกช่วงนี้ค่อนข้างฝืนตัวเองในการที่จะไปวิ่ง พอวิ่งทีหนึ่งคือแบบ เหมือน วันไหนที่ตัดสินใจวิ่งคือวันที่เราไม่ออกไปไหน พอรู้ว่าวิ่งเสร็จปุ๊บหมดแรง ไม่ไหว เราจะแบบพัก หรือถ้าวันไหนไม่ทันก็เอาเวท ช่วงนี้อยู่กับ เฮ้ย ฝนตก ฝนตกเลยไอ้นี่เลย อ้อ ณนนท์ป่ะ ออกเพลงใหม่ ฟังแล้ว ใช่ณนนท์ป่ะวะ น่าจะณนนท์นะ ฝากเพลงณนนท์ด้วยครับ ใครเป็นบ้างอะ เราเป็นคนที่ ใส่ เอ้ย ใส่ตุ้มหูแล้ว ไม่ใช่ <laughs> ใส่ตุ้มหูแล้วไม่ค่อยถอด เราก็จะใส่เราไปเรื่อยๆ โอ้ย เสียงไปแล้ว <coughs> เราเป็นคนที่ ถ้าใส่ตุ้มหูแล้วก็คือใส่ยาวไปเลย ไม่ถอด แต่ แบบวันนี้รู้สึกว่า คือด้วยตุ้มหูอะ แอบมันแอบหนักนิดนึง แต่ว่ามันสวย เพราะปกติเราจะใส่แบบอันเล็กๆ เราชอบใส่อันเล็กๆ แต่ก็ชอบดีไซน์ที่แบบ ไม่รู้เราเป็นพวกแบบชอบตุ้มหูที่แบบ ดีไซน์เท่ๆ อะไรแบบนี้ด้วยแหละมั้ง แบบแปลกๆ แต่ว่า เราจะไม่ชอบใส่สีทอง แบบ ชอบใส่สีทองก็ใส่ได้ แต่เราจะชอบใส่สีเงินมากกว่า หรือว่าเนี่ยไวโกอะไรแบบนี้ มันก็จะสวย อันนี้ต้อง รู้สึกว่าน่าจะแฟนๆให้มา น่ารักดี เป็นคนที่ ไม่ ใส่ทองแล้วไม่เข้า แต่ใส่พวกเงินหรือว่าทองคำขาวโอเค ใช่ เราจะไม่ อาจจะไม่เซลฟ์กับแบบพวกใส่สีทอง เพราะใส่ไม่ขึ้นด้วยมั้ง จริงๆเวลาแบบแต่งตัวก็จะชอบแบบ ดูว่า เออวันนี้แต่งแบบไหนดี แต่งแมท ที่จริงก็เอาสไตล์แบบ ทั่วไปเลยนะคือ คล้ายๆคือตอนแรกต้นแบบคือใครรู้ป่ะ คือพี่ออฟจุมพลนะพี่ออฟจุมพลคือต้นแบบในการแต่งตัวที่ เราเรียนรู้มา ดูสไตล์การแต่งตัวพี่เขาดูไปเรื่อยๆดูเรื่อยๆซึ่ง พี่ออฟเปลี่ยนชุดบ่อยชิบหายเลยอะแบบ ไม่ทันเขาวะ แม่งโหดเกิน ไม่ทันตามไม่ทันเปลี่ยนไม่ทัน <laughs> เพราะพี่ออฟแต่งตัวสนุกแบบด้วยเสื้อผ้าด้วยสไตล์ด้วยแบบอะไรเขาแบบมีลูกเล่นเยอะ แล้วเราเป็นคน คือเราชอบตุ้มหูเพราะว่าแบบ พอพี่ออฟเลยเนี่ยแหละพี่ออฟจุมเนี่ย คือเป็นคนที่ใส่ตุ้มหูแล้วแบบ พี่แม่งใส่แล้วเท่ว่ะ คือพี่เขาอาจจะดูแบบ แบบ กวนๆแต่พอเราเป็นคนมองเราเป็นน้องชายที่แบบมองพี่ชายตัวเองแบบ เฮียพี่ชายเราแม่งเท่ว่ะ แม่งแต่งตัวเท่เกิน บางทีก็แบบ เหมือนเขาดูทำตัวแบบพูดปกติแต่แบบ เฮียพี่แม่งเท่ว่ะ แต่เขาอาจจะไม่รู้นะเขาอาจจะไม่รู้ แต่เรามองพี่เขาแบบเท่ชิบหาย ใช่แล้วเราก็เริ่มเสียตังค์จากการแบบ จากการเห็นพี่ออฟใส่ตุ้มหูแบบ แปลกๆแบบแหวกแนวหน่อยพี่ออฟจะแบบมีตุ้มหูอ c เซสซอรี่ใหม่มาตลอดเราก็จะตามดูแล้วก็พี่ออฟของอะไรอ่ะเราก็ไปซื้อตาม ที่จริงก็ ตามพี่ออฟนี่แหละพี่ออฟจุมเนี่ย ดูตามทำนู่นนี่ แล้วก็ลองมาดูว่า สุดท้ายแล้วเราชอบสไตล์ไหน แต่ ทางที่ดีที่สุดที่แบบที่เราชอบที่สุดในการแบบแต่งตัวเลยคือแบบ เสื้อยืดเนี่ยเสื้อยืดกางเกงบอลก็ได้ รองเท้าแตะจบ อยู่ได้ละ สบายสบาย มันมีแท็กเพลงหลูไปให้ <laughs> แล้วหนูจะฟังออกหมดไหม เฮ้ย <laughs> ทำไมมีเป็ดอ่ะ ที่จริง อยาก skinhead อะ ขอพี่ถาให้หน่อย อยาก skinhead อยากเปลี่ยนทรง เพราะขี้เกียจไดผม <laughs> สระเสร็จแล้วเช็ด สองปืดขึ้นที่นอนทาครีมจบ ง่ายมาก สบาย ไม่รู้เราชอบความรวดเร็ว ก็คือแบบ อาบน้ำเป็นคนที่ จริงๆเราไม่ค่อยอาบน้ำนะ เราแบบถ้าเป็นตอนเด็กๆก็แบบ ตอนเช้าเราแค่ถูสบู่อะ ถูสบู่แล้วออก ตอนเย็นเนี่ยเราสระผมถูสบู่ ใช่ แล้วก็จะมีไอเทมลับของเราก็คือที่ขัดเท้า เพราะเราแต่ก่อนเนี่ยเท้าเราด้านมากๆด้านแบบ ด้านชนิดที่ว่าแบบ ด้านด้านด้านแบบด้านอะ เหมือนหินอะเอาจริงๆเราก็จะมีไอเทมลับก็คือที่ขัดเท้า ไม่ได้ขัดให้แบบเท้าเราเนียนขึ้น ขัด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 แต่ก่อนก็คือแบบคือด้วยนักกีฬา ตรง อุ้งเท้าตรงอะไรเนี่ย มันจะแบบ มันจะหนาแบบหนามากๆเหยียบไปก็คือแบบโอ้โห เหมือนตรง เขาเรียกว่าฝ่าเท้าปะ ตรงแบบ ขอโทษนะ ตรงเนี้ย มันจะไม่โดนพื้นอะหรือว่าด้วยสรีระของคนด้วยปะ ว่าแบบเป็นยังไง ก็จะเป็นคนที่แบบ หารองเท้าที่มันใส่แล้วแบบ สบายกับเท้าเรา ที่จริงอะเป็นคนที่แบบไม่ชอบใส่รองเท้าที่ ต้อง อะไรเยอะ ชอบสวมแล้วแบบไปเลยสวมแล้วไป อืม อืมตกใจ พี่ซีหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่พี่ซีครับทวินันท์ครับ ไม่ใช่พี่ซีครับทวินันท์ครับ อ๋อเชื่อโฟร์แล้วว่าพี่ซีเมาเก่ง เมามัน แต่น้องโฟร์น่ารักนะไปตอนนั้นไปญี่ปุ่นด้วยกัน คือ เราจะมีพวกที่ ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครตื่นเช้า เราเป็นพวกชอบตื่นเช้า แล้วแบบไปเที่ยวไปเดินอะไรแบบนี้ ก็จะมีตอนเพิ่งจะมารู้ว่าโฟร์กับปอนเนี่ย ตื่นเช้ามาก โฟร์ปอนตื่นเช้า แล้วก็เลยแบบก็นัดกับโฟร์บอกว่าออกไปซื้อแบบอยากไปช้อปปิ้ง ออกไปตอนเช้าก็แบบนัดกันไป ก็รู้แหละครั้งหน้าถ้าครั้งไหนไปกับโฟร์กับไอปอนก็เดี๋ยวเอาสองคนนี้ออกไป เพราะจำได้ว่า เอาจริงๆว่าภูวินบอกว่าให้ไปปลุกด้วย นี่บอกว่าจะออกจากโรงแรมประมาณ10 โมงจำได้เลยที่ญี่ปุ่น บอกว่า10 โมงแล้วภูวิน แล้วภูวินเดินมาบอกตอนประมาณ ตีสามตีสองตีสาม บอกว่าพี่ ปลุกด้วยนะถ้าพี่จะออกแล้วอะปลุกหน่อย แบบเดี๋ยวผมนั่งแท็กซี่ตามไปนี่ก็โอเคได้ ให้ปลุกกี่โมง เอาแบบตอนพี่ออกเลย10:30เราก็แบบ อ่ะก็ได้โอเค สักพักตอนเช้าเราก็แบบ มันเหมือนจะต้องเก็บกระเป๋าก่อนเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วเอากระเป๋าลงมา เราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนปุ๊บ ตื่นอีกทีจำได้ว่านัด ปอนกับโฟร์ไว้ประมาณแบบ10 โมงนี่แหละแบบมาออกมาเจอกันนะ10 โมงออกมาเจอกัน เราก็แบบ เก็บของนู่นนี่นั่น ตื่นประมาณกี่โมงวะ9 โมงนี่แหละ9 โมง9 โมงหรือ10 โมงเนี่ย9 โมงแล้วเดินไปปลุกไอ้ภูวินก่อนเลยบอกว่าภูวินภูวินก็กดกิ่งมันก็เดินว่า พี่กี่โมง เนี่ย10 โมงโอเคพี่เดี๋ยวผมนอนอีกสักพักแล้วเดี๋ยวผมตามไป สรุป ตื่นอีกทีก็คือ <laughs> เวลาที่เขาบอกว่าออกจากโรงแรมก็คือตื่นประมาณบ่าย 2มั้งก็คือออกโรงแรมพอดี สรุปทีมนั้นภูวินไม่ได้ไปนะ <laughs> ต้องแก้ตัวนะภูวิน <laughs> ครั้งหน้าต้องไปด้วยกัน แต่อยากไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นสนุก ด้วยอาหารด้วยแหละที่จริงมันทุกที่ที่เราไปแฟนมีตก็อร่อยหมดนะไม่รู้ด้วย เรา กินง่ายหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือแบบ เราไม่ค่อย หรือว่าเรากินอาหารอีสานบ่อย ที่จริงเราเป็นคนอีสานไงเรากินแบบเป็นคนกินอร่อยมั้ง มันเลยแบบ อยู่ง่ายสบาย ใช่กินแซบกินแซบสุดๆคือวันเนี้ย ออกไปแล้วแบบไปเจอ ร้านป้าคนหนึ่งแบบ เขาก็แบบ ขายอยู่หน้าแบบหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วแบบเราเดินมา โหน่ากินว่ะเห็นเป็น เหมือนเขากำลังปอกกล้วย กล้วยดิบอยู่เหมือนเป็นตำกล้วยดิบนี่แหละเขาบอกเออมีตำกล้วยดิบสักพักเราหันไปเห็นแบบ ถุงมะยมเราก็แบบโอ้โหเปรี้ยวปากอะ โอ้ขนาดพูดตอนนี้ยังเปรี้ยวปากเลยอะมะยมแล้วแบบ โหตำมะยมปลาร้าเขาบอกว่าแล้วสักพักป้าบอกว่า มีส้มตำด้วยนะหนู นี่ก็เอาละ แต่ลืมไปว่าวันนี้แบบ ไม่ได้ออกกำลังกายไง ได้เวทไปได้นิดเดียวตอนเช้า ก็เลยแบบ เออ ไว้วันหลังแล้วกัน ค่อยมาโดนปลาร้าใหม่ แต่สุดท้ายตอนนี้ก็แบบพยายามไม่กิน ไปจบที่ขนม ขนมถุง กินแบบเรากินไปชิ้นหนึ่งแล้วแบบกูกล่าวว่าชิ้นเดียว สักพักยาว <laughs> กินไปประมาณก็แบบหยิบหยิบหยิบเพลิน พอมาดูโซเดียมข้างถุงก็คือ โห จริงๆเราเป็นคนชอบกินขนมนะ ชอบกินมาก แบบ ขนมแบบถุงอะ แล้วหลังๆคือไม่กินละ หรือน้ำอัดลมก็จะไม่กินเลยจำได้น้ำอัดลมคือ นี่ไม่กินมาหลายปีแล้วอะ สามสี่สามไม่กินเลยอะน้ำอัดลมไม่กินเลย ก็แบบไม่กินเลย กินแบบกินน้ำเปล่า กินโออิชิ <laughs> โออิชิกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดครับ แต่มันหอมนะทุกคนอยากให้ไปลอง ไม่อ้วนด้วยน้ำตาล 0% แล้วก็มีสารอาหารคาเทชินด้วยนะ พูดไปแล้วก็จำได้ว่ามันมีอยู่ในห้อง ใช่มันหอมมันหอม แต่จำได้ตอนนั้น อันนี้ไม่รู้ ไม่ได้ไม่เอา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 ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่ตอนนั้นเราแบบ เรารู้ว่าแบบได้มาถ่ายงานแล้วแบบของโออิชิเรารู้ว่า เราก็เลยลองไอ้กินข้าวโพดแล้วก็แบบชอบอ่ะ แล้วเขาก็แบบแล้วเหมือนเขาวางขวดไว้เราก็เลยแบบ ก็เลย มันหมดแล้วนี่หว่าเราก็เลยเก็บขวดกลับมาบ้าน แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีขายนะยังไม่มีวางขายนะแต่เราเก็บมาแล้วก็แบบ เอามาเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เอามาเป็นความทรงจำแล้วกัน <laughs> พี่ เอาเป็นความทรงจำที่แบบถ่ายพรีเซนเตอร์ตอนแรกนะ ก็เอามาเก็บไว้ น่าจะอยู่ในตู้เย็น จำได้ว่ากินแล้วเหลือนิดนึง แล้วเราก็แบบเอากลับมา ที่ระลึกใช่ โอ้ยนึกคำไม่ออกใช่ของที่ระลึกครับ นั่นแหละ นึกคำไม่ออก โอ้ยกี่โมงแล้วอะ เป็นเวลา 5:51 5:51 4:51พูดผิด 4:51 โทษครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะต้องไปเข้านอนละ ไม่สิต้องอาบน้ำก่อน ใช้เวลาอาบน้ำแค่ ที่จริง5 นาทีก็เสร็จแล้ว เราเป็นคนแบบสระผม ถูสบู่แต่10เอาไม่ใช่5 นาที10 นาทีเป็น10 นาทีที่ สะอาดนะไม่ใช่ไม่สะอาดนะ <laughs> เป็น10 นาทีที่เรารู้สึกว่าเรา แบบเราถูสบู่ทั่วตัวนะ เป็น10 นาทีที่ถูสบู่ทั่วตัวสระผมก็รู้ว่าสระเป็นคนที่สระผมสะอาด มั้ง ก็สระสะอาดแล้วก็ชโลมให้มันเยอะที่สุดแหละ แล้ววันนั้นไปน่าจะไปไลฟ์แล้วก็เลยไปขอเขาบอกว่า ขอแชมพูได้ไหมครับชอบมากเลย แบบใช้ดีมาก เขาเลยส่งมาให้เลย เพราะตอนแรกบอกว่าพี่ครับจะซื้อเพราะขี้เกียจไปซื้อที่แบบ ที่ร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนี้ ก็เลยบอกว่า ถึงที่ละซื้อไปเลยดีกว่า เขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ได้มาแหละ <laughs> อย่าเพิ่งไป โอ้โห ทำไมไม่ให้ไปอะครับ ผมอยากจะไปอาบน้ำ สบายสบายเย็นเย็นอาบน้ำเลยขึ้นเตียงนอน สบายสบายเอาจริงๆคือแบบ วันไหนที่รู้สึกว่าเราทำงานมาเต็มๆอะ เราจะโหยเราจะชอบแบบ ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่า เราจะเป็นคนที่เหนอะตัวมากๆเลยอะ เหนอะตัวแล้วแบบ อยากจะอาบน้ำมากๆเป็นคนที่อยากจะอาบน้ำ คือจำได้ว่าวันผมเคย ทำสถิติในการอาบน้ำก็คือที่เราอาบน้ำบ่อยอ่ะ เพราะเราเหงื่อออกง่าย และบวกกับ ทำงานที่บ้านด้วยแล้วฝุ่นมันเยอะ แล้วก็บวกกับออกกำลังกายด้วยคือเราไม่ได้ออกแค่ตอนเย็นเราออกตอนเช้าด้วย เช้าจริงๆก็เช้ามันก็ต้องอาบแหละ เช้าอาบ ออกกำลังกายเสร็จอาบออกไปข้างนอกทำงานกลับมาเหงื่อออกอาบ พอ เสร็จตอนเย็นปุ๊บทำงานเสร็จปุ๊บฝุ่นเยอะอาบอีกรอบนึงแล้วค่อยไปออกไปตีแบด แล้วก็กลับมาอาบที่คอร์ตแบดล้างตัวล้างเหงื่อ แล้วสักพักกลับมาที่บ้านอาบอีกรอบนึง รวมประมาณ1 2 3 4 5 6 6รอบอะ วันหนึ่งอะ6รอบ เอาให้สะอาดที่สุดเลย ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่าคือแบบ กลับมาบ้านเราต้องอาบน้ำอะต้องอาบไม่ใช่มันต้องอาบอยู่แล้วแต่ว่าแบบเราจะเป็นคนที่โหยหาในการแบบรีบอาบน้ำอะ ไม่ชอบแบบ ถึงบ้านแล้วแบบอาบเลยแบบไม่ชอบแบบเขาเรียกว่าเครื่องสำอางที่มันอยู่บนหน้านานๆไม่ค่อยชอบ ก็จะมีผมกับพี่ชายผมนี่แหละที่ ทำงานเสร็จปุ๊บคลีนหน้าคลีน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 เช็ดล้าง แล้วก็ปล่อย ว่าไม่ชอบให้มันค้างอยู่นาน ใน หนีอะไรอะ หนีหาย หนีหาย โอ้ยวันนี้เพิ่งเขียนตัวนี้ไปเอง หาย หายหรือหาว หายหรือหาววะ นี่โอ้ยอยากอ่านอะ นี่หาย โอโหโห เถียนเจี้ยนโหเถียนเจี้ยน โหเถียนเจี้ยนแปลว่าอะไรอะ โหโหหนีห่าวค่ะโอเคอันนี้รู้ อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ ก็อันนี้เสียว เสียวหาย เสียวเสียวหายอ๋อ รู้คนที่ตั้งชื่อแบบตั้งชื่อเราว่าเสียวหายเสียวเสียวแปลว่า แบบ เล็กป่ะเพราะว่าใหญ่ก็คือ ต้าต้าน่าจะเรียกว่าใหญ่ ต้ากับเสี่ยว เสี่ยวหาย คลื่นน้อย แต่ว่า วันนี้เราจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะใจเจียนใจเจียนนะ มาหวันอันนะหวันอัน 我是 sleep แล้วนะ我是 sleep sleep ละ我是 take a bath ละ บายบายฝันดีครับ ฝันดีนะคะ มาหวันอันนะหวันอัน Good night เออเออเออเมื่อกี้เหมือนเจอเลย หวันอันหวันอัน Good night ป้าปา จะไปไหม <laughs> จะให้ไปไหมโอ้โหพอจะไปปุ๊บคนจอยเข้ามาเยอะมาก บายบายนะครับรอส่งนะครับ รอส่งคน 2,400 คน ไปนะครับ Good night บ๊ายบาย <laughs>